คุณเอใจเย็นๆก่อนนะคะ สมมุติว่าคุณเอ มีผู้หญิงของคุณเออยู่แล้ว คุณสีดาก็อาจจะไม่บังคับคุณเอแต่งงานก็ได้นะคะ คุณสีดารักคุณเอ ยังไงก็ต้องอยากเห็นคุณเอมีความสุข จริงไหมคะ
แหวนว่า ฉันควรต้องทำยังไง
จริงๆก็มีคนชอบคุณเออยู่นะคะ แต่คุณเอคงจะรังเกียจ
แหวนจะเชื่อไหมจ๊ะ ว่าฉันไม่เคยรังเกียจแหวนเลย
โอ๊ยตายละ นี่ฉันลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้านอีก
ให้ผมวนรถกลับไปไหมครับคุณสีดา
ไม่ต้องอ่ะ ฮัลโหล ทอง นี่หลานสาวแกอยู่บ้านหรือเปล่า ให้มันเอากระเป๋าตังค์มาให้ฉันที่บริษัทด้วย
นางแหวน นางแหวน ค่ะคุณสีดา
ฉันจะโทรมาบอกแกว่าไม่ต้องให้หลานแกมาแล้ว ฉันกำลังจะกลับบ้าน
อุ้ยคุณสีดาจะกลับมาเอาเองเลยเหรอคะ
ใช่ ฉันจะเอาของอย่างอื่นด้วย แค่นี้นะ
ค่ะค่ะค่ะ โอ๊ย หายไปไหนของมันวะ นางนี่เนี่ย แหวน
คุณเอค่ะเบาๆสิค่ะจักรจี
เอาไงดีวะกู
ทอง
เหมือนครั้งอื่นแต่ถึงยังไง
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD
ปล่อยมือเธอจะไม่ยอมให้เธอต้องเสียน้ำตาเจ็บปวดหัวใจ แต่สักวันฉันจะย้อนคืนกลับไป เพราะหัวใจ ของฉันนั้นเป็นของเธอ